ไปออกเสียงลงประชามติ รับร่างหรือไม่รับร่างรับ ก็จะรอสักครู่ประธานในพิธีก็จะมากล่าวนะครับมากล่าว
ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 7
เป็นประมุข และจะรัก และสามัคคี ข้อ 3
จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับในการออกเสียงประชามติในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมครับพุทธศักราช 2500
ลงประชามติในวันที่ 7 นะฮะอาทิตย์นี้นะครับ
ที่พ่วงพับ ในอำเภอแม่อายที่เคารพอย่างสูง
ได้แสดงออกได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมเพรียงนะครับ ความพร้อมในการที่เราจะหนุนให้ มีการจัดพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 4 สิงหาคมเราอยากจะให้พี่น้อง ที่มาจ่ายตลาดนั้นนะครับ ได้รับทราบด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากตรงนี้นะครับ เราเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่เราจะมาช่วยกันรณรงค์ตรงนี้